ฮัลโหลสวัสดีครับ นี่คือรายการ Chicken Block ครับ มาต่อกันเลยกับภาคที่แล้ว ซึ่งเป็นการทำ obby game ซึ่งคราวนี้ ในคลิปนี้เราก็จะมี obby ก็คือแบบกับดักใหม่ๆเพิ่มขึ้นอีกมาอีก 2 ตัวนะครับ แล้วก็ จะเพิ่มในส่วนของ ฉากของ obby ในเวลาเมื่อเราเล่นเสร็จแล้วเราก็จะมีระบบ reward ให้คะแนนเสริมเพิ่มเติมเอาไว้แข่งกันในระบบนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาเริ่มต้นกันที่ตัวนี้ก่อนนะครับ มาเริ่มกับ boulder trap ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น รูปแบบของการเดินเข้าไปเหยียบผ่านแล้วก็จะเจอกับดักครับ ซึ่งกับดักนี้ก็คือเป็นหินหล่นทับนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันทำงานยังไงนะครับ นี่เมื่อเราวิ่งผ่านแถบอย่างนี้ถ้าเกิดเราเผลอหยุดมอง ชมนกชมไม้ก็จะโดนกับดักเล่นงานตายได้นะครับ มาดูตรงนี้นี่ <laughs> นะฮะ ตัวนี้ผมทำ damage ไว้น้อย ซึ่งเราสามารถที่จะทำ damage ไว้เยอะเท่าไหร่ก็ได้นะครับ นี่ สาธุที่เอาทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง เมื่อเราชน trap ยืนนานมากเกินไป โดน trap เล่นงาน โอเค แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ ตัวนี้ก็คือ trap กระสุนปืนใหญ่ไล่ตามยิง ตัวนี้ก็คือตัวปืนใหญ่นะครับ สมมุติ เมื่อเราไปเหยียบ trap ตัวนี้เข้า นี่ฮะ มันจะมีคล้ายๆว่ามีเป้าเห็นไหมเป้ามาเกาะอยู่ที่ตัวเราตลอดเวลานะครับ มันจะไม่หยุดยิงจนกว่าเราจะตายครับ เห็นไหม เราไปที่ไหนมันตามไปยิงเราตลอดนะ แต่ดูจากความเร็วของมันแล้วมันจะคำนวณ เห็นไหมคำนวณประมาณทุก 10 วินาทีนะครับ ถ้าเราหยุดเมื่อไหร่เราก็จะโดนสอยทันที นี่ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันครับ มาเริ่มกับกับดัก trap กันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะต้องมี path นะฮะ path ตัวนี้ก็คือเป็น slider path นะครับนี่ แล้วเราก็ ขยายมันนะฮะ ตัวนี้เรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็น path ชนิดที่เรียกว่า corner นะครับ corner wedge มันจะเป็นคล้ายๆว่าเป็น slope นะครับ เมื่อเจ้าก้อนหินตกมามันก็จะ มีแรงพลังงานจากการหมุนนะครับ ตกมาที่ตรงนี้แล้วมันก็จะไหลต่อได้ ซึ่งจริงแล้วความเร็วของลูกบอล มันก็ยังไม่ได้เร็วพอขนาดที่จะว่าจะ ทำให้เราหลบไม่ได้นะครับ เราก็ต้องเพิ่มแรงเข้าไปอีก เดี๋ยวจะค่อยสาธิตให้ดูครับว่าเราจะ เพิ่มแรงได้ยังไงจากสคริปต์นะครับ ก่อนอื่นก็มีตัวนี้แล้ว แล้วก็มี ตัว อีกตัวหนึ่ง ซึ่งจะเป็นตัว ไว้ใช้เช็คชนนะครับ เมื่อเรามาชนที่จุดนี้แล้ว ก็จะเกิดอาการเช็คแล้วก็ลูกบอลก็จะตกใส่หัวนั่นเองนะฮะ นี่ นะเอาง่ายๆแค่นี้นะครับตัวอย่าง ทีนี้เราก็ มาดูที่ Anchor นะครับนี่สองตัวนี้จะต้องมี Anchor ต่อไป เราได้ตัวเช็คกับตัวชนแล้ว ต่อไปเป็นลูกบอลนะครับ คือ hit path ได้เอง ผมก็คือจะใส่ตัวนี้ออกมา sphere นะครับ ใส่สีให้มัน ชัดๆหน่อย มาอย่างนี้นะฮะ เจ้าลูกบอลนี้นะครับ เวลามันเกิดปุ๊บมันก็จะตก ปุ๊กลงมา แต่ก่อนอื่นเนี่ย คนที่เดินผ่านมา มันจะรู้แก้วนะว่าถ้าเดินผ่านตัวนี้มาแล้วเขาจะเจออะไรนะฮะ เพราะงั้นเนี่ยเราต้องซ่อนเจ้าตัวนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวพอทำถึงตรงนี้แล้วนะฮะ เราจะตั้งชื่อมันใหม่ dead ball dead path ก็ได้นะ สมมติว่ามันเป็น path ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งมีชื่อว่า base นะครับ ผมตั้งไว้ให้มันเข้าใจง่ายๆ เวลาจะเข้าไปหาจะได้หาได้ง่ายๆ มี path มี base มี dead path แล้วก็ group นะฮะ เราได้ของเล่นเราแล้วหนึ่งอย่าง นี้เราก็ใส่สคริปต์ลงไปนะครับ ในสคริปต์นี้นะครับก็จะมี ผมจะเขียนไว้คร่าวๆดังนี้นะครับ จริงๆแล้วสคริปต์ที่จะทำให้สมบูรณ์กว่านี้มันก็ค่อนข้างจะยาวนิดหนึ่ง เดี๋ยวค่อยมาใส่ ตอนท้ายดีกว่า เพราะว่าอยากจะให้สคริปต์นี้มันง่ายสำหรับคนที่เริ่มต้นเรียนนะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดใส่อะไรไปเยอะๆแยะ มันก็จะเริ่มจะปวดหัวแล้ว ซึ่งกว่าจะได้สคริปต์ตัวนี้มานี่ก็ลองผิดลองถูกมาหลายรอบเหมือนกันครับ ก่อนอื่นให้เรามาเริ่มจากเจ้า dispatch ตัวนี้ก่อนว่ามัน คือสคริปต์ มันก็คือ script.parent ตัวนี้ script.parent นะครับ ก็คือตัว base นี่ก็คือ ตัวที่สคริปต์นี้จะ รันอยู่นะครับ มันคือ dispatch ตัวนี้ ทีนี้เนี่ยเมื่อเจ้าตัวนี้มัน contact เข้ากับคนแล้ว ก็จะ เข้ากับฟังก์ชันนะครับ เจ้าตัว dispatch เนี้ยเวลามัน touch อะไรเข้าแล้วนะครับ มันก็จะ สคริปต์ก็จะรันทำงาน สคริปต์ path นี้ touched ฟังก์ชัน เข้ากับเชื่อมกับฟังก์ชัน แล้วก็ other part ที่ว่านี้ เราสามารถที่จะตั้งเป็นอะไรก็ได้ แต่ other part นี้ก็คือตัว Someone หรือใครสักคน ซึ่งเราต้องระบุไปว่าเป็นคนด้วยนะฮะ ไม่งั้นมันจะไม่รู้ว่าเป็นอะไร ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะชนกับอะไรก็ได้แล้วมันก็จะทำงาน ต้องระบุว่าเป็นคน ในกรณีนะครับ ถ้า Other Part นี้เข้าไปหาอย่างนี้นะครับ นี่เข้าไปหา ข้างในตัวคนจะมี humanoid ทุกตัวนะครับ ส่วน DB นี้ไม่ให้เช็คชนหลายรอบนะ แล้วต้องมีตัวนี้ไปดัก พอชนปุ๊บ DB ก็จะเป็น true เอาไว้ดักให้เกิดการชนแค่หนเดียว นี่นะครับ พอชนปุ๊บ DB ก็จะเป็น true ซึ่งจะเช็คชนได้แค่หนเดียว จากนั้นเนี่ยเมื่อเราหาเจอ humanoid แล้วนะ เราก็จะต้องทำการโคลนเจ้าตัวนี้ ก่อนอื่นเราจะทำให้มันใสก่อนเนี่ยคนก็จะได้มองไม่เห็น จากนั้นเราก็ dead ball ตัวใหม่เนี่ยมันก็คือเอา dead ball มาโคลน ซึ่งเราต้องระบุเจ้า dead ball ด้วยนะฮะ dead ball ที่ว่านี้ก็คือเจ้าลูกบอลที่อยู่ในกรุ๊ป dead ball ตัวนี้ก็จะเท่ากับนะครับมันคือ dead part script parent นะครับ parent script parent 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 แล้วก็จะโยงเข้าไปหา dead ball ได้นี่ dead part โอเคนะฮะ dead ball นี้นะครับผมได้ตั้งชื่อมันว่า new dead ball คือโคลนมาจากตัวแรกสุดไม่ใช่ตัวมันนะฮะ เพราะว่าจะได้ออกมาได้เรื่อยๆ เวลาชนใช้ได้ตลอดเวลา new dead ball นี้มาทำการโคลน มันจะ parent เข้ากับอะไรก็ได้ ในที่นี้ผม parent ไว้กับระบบโมเดลกรุ๊ปตัวเดิมนะครับ parent ใส่ไว้ที่เดิม ก็คือมันจะต้องมีตำแหน่งมีที่อยู่ให้มันนะฮะ ไม่งั้นมันจะไม่ออกมานะครับ อย่างเช่น parent ไว้กับ workspace อะไรเงี้ย อย่างเงี้ย parent ไว้กับ workspace ซึ่งทุกอย่างจะต้องอยู่ใน workspace ถึงจะขึ้นมาได้นะครับ ไม่งั้นมันจะมองไม่เห็นหายไปเลย ผมว่าตอนนี้ผม parent ไว้กับในระบบนี่แหละ transparency เป็น0นะครับทำให้มันมองเห็นจากโปร่งใสก็จะมามองเห็น ทีนี้ anchor นะครับ พอกดปุ๊บ มันจะล็อกไว้ตอนนี้ไอเนี่ยมันไม่ได้ล็อกใช่ไหมถ้าเกิดกด play ปุ๊บ มันจะไหลลงมาเลยนะครับ เราต้องปิด anchor ไว้ก่อนนะฮะแล้วเราก็ปลด anchor ให้เป็น false นะครับ มันก็จะไหลตกลงมา จากนั้นให้เราเขียนไปว่ามันจะต้อง dead ball นี้จะต้องตายภายใน 3 วินาทีอย่างนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยระบบมันก็รันแล้ว เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เมื่อเราเข้าไปชน เนี่ยบอลหลุดมา ไหม เบามากเลยใช่ไหมล่ะ <laughs> ตามสคริปต์แล้วบอกว่า3 2 วิ db จะต้องเป็น false นะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ออกมา db เป็น false รอ 2 วิ db ก็เป็น false กลับไปที่จุดเริ่มต้นที่ทำการเช็คชน ก็จะเช็คชนออกมาได้เรื่อยๆฮะ มาแล้วไหลช้ามากอย่างนี้หลบได้สบายเลยเห็นไหม <laughs> ไม่น่ากลัวเลย เฮ้ยอ๋อเนี่ย เพราะงั้นเนี่ยเราถึงต้องเร่งความเร็วให้กับมันนะครับไม่งั้น จะโดนจับทางได้ไม่ยาก เราจะใช้วิธีการใส่ force ลงไปนะครับ แล้วก็คือให้เราใส่ local force ก่อนที่มันจะตายเนี่ยเราใส่ force ให้มันพุ่งก่อน ผม สามารถใส่ได้เท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่ขอให้ขึ้นหลักพันเข้าไว้ แล้วก็ จะต้องใช้สูตรสมการในการเพิ่ม แรงให้กับตัว วัตถุตัวนี้ ในการใส่ apply impulse นะครับ apply impulse มันมี apply หลายตัวนะมีการทำ impulse ให้มันหมุนก็ได้นะครับให้มันพุ่งก็ได้ ในที่นี้ผมใส่ impulse แบบพุ่ง เวกเตอร์ 3 ส่วนองศานะครับมี x y z เพราะงั้นเนี่ยจะให้มันวิ่งไปทางไหนก็ต้องเช็คให้ดีๆว่า โมเดลเราหมุนไปทางไหนครับเปลี่ยนตามใจชอบไม่ได้ แล้วเราก็คูณ force คูณแรงเข้าไป แค่นี้แหละนะครับ db เป็น false เราตั้งเวทไว้ใต้นี้นะฮะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะคำนวณ แช่เวลาได้2วิก่อนที่ เจ้านี้จะทำงาน แต่ก่อนที่มันจะลงมามันจะต้องมีเวลาลงพื้น1วิก่อน แล้วค่อยใส่ force ก็ได้นะครับแต่ถ้าในกรณีนี้คือเกิดปุ๊บใส่ force เลย ผลที่ได้จะเป็นอย่างนี้ เมื่อเราไปชนปุ๊บ force ก็จะใส่มาเลย 6,000 อุ้ยอ๋อไปทางโน้นเหรอ พุ่งเร็วมากเลยนะ เอาไว้เอาไว้ เอา force ไปติดลบดูนะ เราได้ force สวนมาทางนี้คนละทางกัน ทีนี้มันจะพุ่งเป็นกระสุนเลย เราก็จะโดนเต็มๆนะครับ อุ้ย เห็นไหมเร็วมากเลย พุ่งข้ามหัวไปเลย <laughs> เพราะงั้นเดี๋ยวขอจังหวะให้มันตกพื้นก่อนได้ไหมนะ รอ1วิแล้วเราค่อย ใส่ฟอสเข้าไป มันน่าจะโดนเราพอดีนะ ถ้าเป็นไปตาม คำนวณนะครับ เราไม่ต้องใช้ไอ้นี่ก็ได้นะ แบบว่าชนปุ๊บพุ่งมาชนเลยอย่างเงี้ย อ๋อเนี่ย เดี๋ยวเพิ่มความเร็ว เพิ่มความเร่ง 0.5 ดูนะ อ่ะ 0.5 ปุ๊บพุ่งชนเลยนะครับ เดินไปชน กับดักฟอสมาฮะช่วงเวลานี้นะครับ เรายังหลบทัน ถ้าตั้งเร็วกว่านี้ก็พุ่งชนปั้งเลยอ๋อเนี่ยมันชนเราปุ๊บมันกระเด็น มันเป็นไฟกระเด็นไปเอง <laughs> เดินปุ๊บเห็นไหมจะทำลูกบอลให้ใหญ่กว่านี้ก็ได้หรือว่าจะยังไงก็ได้ ขอให้แบบ มีเวลาหลบด้วยนะ <laughs> นี่ตกใจหลบได้ทัน โอเคนะครับ ทีนี้เนี่ย เจ้าลูกบอลนี้มันจะต้องมี damage ซึ่งเมื่อ มันตกถึงพื้นแล้วเนี่ยครับ มันหา humanoid เจอแล้วเนี่ยใส่ damage เข้าให้ที่ลูกบอลด้วย ลูกบอลนี้ชื่อว่า Dead Ball ก็จะมี 2 วิธีก็คือเราจะต้องใส่สคริปต์ลงไปที่ตัวบอลนี้เลย เพราะว่า Dead Ball มันเกิดที่ตรงนี้นะครับ เราไปใส่ไว้ข้างนอกปุ๊บ ฟังก์ชันก็จะ ถามหา new dead ball ซึ่ง มันยังไม่เกิดนะครับ มันก็เลยกลายเป็นความยุ่งยาก มีวิธีแก้อีกวิธีหนึ่งก็คือใส่ collision ซึ่งระบบอาจจะเพิ่มไว้ให้ใน ตอนท้ายคลิปนะครับ ซึ่งระบบนี้มันค่อนข้างจะยุ่งยาก แต่ก็ใช้ได้ผลดีนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ดูนะครับ นี่นะครับ ระบบเป็นอย่างนี้ พอผม ใส่คำสั่งนี้แล้วนะครับ path นี้ยังอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ ระบบ Contact Collision นี้นะครับ มัน จะทำงานกับทุกโคลนที่ลงมานะครับ โดยเราจะสั่งให้มันพอโคลนปุ๊บ ก็จะใส่ collision tag เข้าไป แท็กนี้จะเป็นป้าย ติดลูกบอลนี้ไปเลยว่าเป็น dead part ที่เมื่อทำการชนกับคนแล้ว คนก็จะได้รับ damage แล้วก็กระเด้งด้วยนะครับ ก็อาจจะเดี๋ยวแถมไปให้ในตอนท้ายคลิปนะครับ เอาไว้คัดลอก โดยการมันจะเป็นสูตรของการใส่ collision service นะครับ นะครับใส่แท็กที่ว่า dead ball แล้วเนี่ย แล้วก็ เมื่อทำการชนเข้ากับคนหรือว่ามันก็จะเข้าไปหา humanoid ก็คือตัวมนุษย์นะครับ อะไรที่เป็นคน แล้วก็จะใส่ความเร็วของการกระแทกชนเข้าไปนะครับ ใส่เป็น body velocity นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นสูตรนะครับ ในการ คำนวณหา base part ของโมเดล นี่นะครับ ก็มีประมาณนี้ แล้วเราก็ใส่ ประมาณนี้ใส่ tag ลงไปเข้าที่ตัว บอลนี้นะครับ ว่า เป็น tag ชื่อ dead ball นะครับ ตอนนี้เราใช้ชื่อว่า dead part เมื่อทำการ contact กับเราแล้วจะเกิด velocity ขึ้นที่ตัวด้วยเห็นไหมฮะ ทีนี้มาเช็คกันดูนะครับ ระบบก็จะดำเนินดังนี้นะครับ เจ้า velocity นี้ เมื่อมันทำการเช็คชนแล้วเนี่ย มันก็จะผลักเราไปที่ข้างหน้านะครับ ก็คือ เราวิ่งมาทางนี้มันก็จะผลักเราไปชนที่กำแพงอย่างนี้นะครับ ส่วน force นะฮะก็คือแรงที่ลูกบอล วิ่งลงไปนะครับ ตอนแรกผมใส่ไว้ที่ลบนะครับ แล้วก็พุ่งลงไปที่แรงที่ 3,000 อย่างนี้นะครับ แล้วก็ เราจะมีตัวเช็คชนอีกตัวหนึ่งก็คือตัว DC สำหรับเช็ค human เวลาชนลูกบอลนะครับ เมื่อมันเป็น false อยู่ก็จะเป็น true แล้วก็จะนับเป็นอีก1วิ แล้วก็จะกลับ ไปนะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดภายในนี้ ถ้าเราในภายใน1วิถ้าเราไม่ชนอีกก็จะเสีย damage แค่ลบ50นะครับ ก็จะเป็นดังนี้ มันก็จะผลักเราไปที่แกน Z ที่ลบ50หน่วยด้วยแรง force ที่มี <laughs> นะถ้าเกิด ไม่มีตัวนี้ก็จะชนได้ต่อเนื่องแหละนะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะ force นะฮะ มันจะมี force ของมันต่อฮะ ต้องคำนวณเรื่องของ force ให้ดีๆลงมาแล้วมีตัวนี้ยังช้าอยู่นะ เหมือนว่า force มันเพิ่งจะเริ่มอ่ะ เราอาจจะต้องใส่ force เดี๋ยว force ที่ใส่ตรงนี้นะครับ weight 0.5อะไรเงี้ยมันขึ้นอยู่กับความสูงของเวลามันตกกระทบนะ พอตกปุ๊บ force ก็จะทำงานนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง เกิดใครเอาไปใช้ก็ ค่อยๆปรับเอานะครับ นี่แต่ละคนจะ force จะไม่เหมือนกัน แล้วก็ตำแหน่งตกก็จะไม่เหมือนกันเพราะงั้นต้องลองเอาไปเช็คดูดีฮะ ทีนี้เวลาเดินมันก็จะหลบไม่ทันก็จะตายอย่างนี้นะครับ